ครับมื้อนี้ก็สวัสดีตอนหัวค่ำนะครับอ่าสวัสดีทันทีติดตามนะครับอ่าสวัสดีทันทีแวะเข้ามาเยี่ยมชมนะครับอ่ารวมไปถึงท่านผู้ชมทั้งบ้านนะครับอ่าสำหรับคลิปนี้นะครับเปลี่ยนบรรยากาศกันจักหน่อยนะครับอ่าสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นอ่าวันหยุดพักผ่อนนะครับอ่าก็ได้ออกมาอ่าชมธรรมชาตินะครับอ่าชมอ่าหัวไร่ปลายนานะครับขี่รถหาอ่าเลาะไปเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะอ่ามีหัวข้อหรือว่ามีประเด็นนะครับที่จะมาเว้าสู่ฟังนะครับบ่ว่าจะเป็นในแง่คิดนะครับหรือว่า เป็นข้อแนะนำก็ได้ในคลิปคลิปเดียวนะครับมื้อนี้ผมก็จะ นำมาเว้าสู่กันฟังนะครับหัวข้อที่ผมจะนำมาเว้านะครับมื้อนี้นะครับก็จะเป็นการเลี้ยงหนูนะครับ แปรรูปหรือว่าหนูเป็นๆหรือว่า หนูที่จะขายเป็นหนูเนื้อนะครับเพื่อที่จะ ส่งออกต่างประเทศนะครับ ซึ่งใน หัวข้อนี้นะครับมันก็จะมีมาเรื่อยๆหรือว่าเป็นกระแสมาเรื่อยๆนะครับว่าการเลี้ยงหนูเพื่อจะส่งออกต่างประเทศนะครับมันก็จะ ได้ยินมาค่อนข้างที่จะบ่อยหรือว่าได้ยินมาหนาหูพอสมควรนะครับว่าเราจะเลี้ยงเพื่อแปรรูปหรือว่าเพื่อส่งออกก็ว่ากันไปนะครับ ที่นี่นะครับการส่งออกนะครับ กับการส่งไปให้กินหรือว่าส่งไปเพื่อที่จะให้ บริโภคนะครับมันต่างกันจังใดนะครับก่อนอื่นนะครับผมก็ขอเท้าความก่อนนะครับว่าในกรณีที่เป็นการเลี้ยงหนูนะครับเพื่อที่จะส่งไปขายหรือว่าส่งให้ญาติพี่น้องบ่ว่าจะเป็นในต่างประเทศประเทศต่างๆนะครับ ประเทศทั้งทวีปยุโรปทวีปเอเชียมันก็จะแตกต่างกันไปนะครับในหัวข้อการส่งออกต่างประเทศนะครับจังใดเขาจังเอิ้นว่าส่งออกจังใดเขาจังเอิ้นว่าส่งไปให้เป็นของฝากของต้อนหรือว่าเป็นของทางบ้านส่งไปให้คนเหตุการณ์เหตุงานที่อยู่ต่างประเทศได้กินนะครับ มันจะมีลักษณะแตกต่างกันจังใดมื้อนี้ผมก็จะ ขอนำเสนอหรือว่า นำข้อมูลมาเว้าสู่ฟังนะครับถูกแน่ผิดแน่นะครับมันก็จะบ่ได้มองว่ามันจะเป็นไปบ่ได้ในมือข้างหน้าในการอนุหรือว่าส่งสินค้าที่เป็นสินค้าทางการเกษตรของเฮานะครับ เพื่อที่จะเป็นการส่งออกขายต่างประเทศนะครับอันนี้ก็จะ ขอเว้าในมุมมองหรือว่าใน สิ่งที่ผมเลี้ยงหรือว่าสิ่งที่ผม เคยสอบถามหรือว่าอาจจะผมอาจจะเคยมีแนวคิดนะครับที่จะ ส่งของนะครับอพอดีมีพี่ท่านหนึ่งนะครับผมก็ได้สอบถามข้อมูลเบื้องต้นแล้วนะครับ ตั้งแต่สมัยผมเลี้ยงใหม่ๆนะครับว่าการส่งไปเมืองนอกนะครับหรือว่าอาจจะส่งไปต่างประเทศนะครับมันมีขั้นตอนจังใดนะครับในการส่งออกหรือว่านะครับการส่งของฝากของต้อนนะครับมันมี ขั้นตอนจังใด ส่งโดนบ่จังสิฮอดนะครับสินค้าตัวใดนะครับที่เขาบ่ให้เอาเข้าประเทศนะครับอันนี้ผมก็จะมาเว้าสู่กันฟังนะครับ ในกรณีที่ผมรู้จักพี่คนนึงนะครับเพิ่นก็จะตั้ง รกรากหรือว่าถิ่นฐานอยู่เมืองนอกนะครับ แถวทวีปยุโรปนะครับอาจจะเป็นประเทศออสเตรียนะครับกะบ่แม่นออสเตรเลียนะครับออสเตรียนะครับอาจจะออกเสียงบ่ถูกหรือว่าอาจจะเว้าบ่ถูกกะขออภัยไว้นะครับซึ่งผมก็จะขึ้นนะครับ ข้อความนะครับที่ผมเว้ากันกับพี่คนนั้นนะครับเมื่อ สองถึงสาม ปีที่แล้วนะครับสมัยผมเริ่มเลี้ยงได้ปีกว่าๆนะครับ ผมก็จะมีแนวคิดนะครับคือกันนะครับว่าจะ ส่งไปให้ บางเทื่ออาจจะคนทำงานหรือว่าคนที่ ไกลจากบ้านนะครับอาจจะไปทำงานต่างประเทศหรือว่า อาจจะไป มีบ้านมีหยังตั้งรกรากอยู่แถวนั้นนะครับ พอดีผมก็จะได้สอบถาม มีขั้นตอนหรือว่าสิ่งใดที่มันบ่สามารถส่งไปได้หรือว่ามันบ่ผ่านตั้งแต่ประเทศไทยหรือว่ามัน บ่สามารถเอาเข้าประเทศเขาได้ผมก็จะ ขึ้นข้อความแล้วก็จะให้ท่านผู้ชม อ่านแล้วก็ฟังไปพร้อมนะครับมันก็จะมีนะครับสิ่งที่มัน บ่สามารถเข้า ส่งไปได้นะครับมันก็จะเป็นพวกของเหลวนะครับบ่ว่าจะเป็นน้ำหอมเป็นเอียงก็ตามนะครับเพราะว่ามันอาจจะบ่ผ่านตั้งแต่ขั้นตอนที่จะขึ้นเครื่องนะครับอาจจะมองว่ามันเป็นพวกอาจจะไปทำวัตถุระเบิดเอียงก็ว่ากันไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นพื้นฐานนะครับของการขึ้นเครื่องนะครับที่พี่เพิ่นเว้าสู่ฟังนะครับที่นี่มันก็จะมีของนะครับพวกพวกของแห้งนะครับที่จะส่งไป นะครับมันก็จะเป็นพวกเนื้อแห้งพวกปลาแห้งพวกไส้กรอกอีหยังต่างๆนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับรวมไปถึงเนื้อสัตว์ทุกชนิดนะครับมันก็จะบ่สามารถเข้า ประเทศได้นะครับถ้าประเทศใดเข้มเข้มงวดนะครับในการตรวจนะครับสินค้า นะครับแถบยุโรปนะครับอาจจะเกือบเกือบจะทุกประเทศนะครับที่ผมสอบถามข้อมูลพี่ ที่รู้จักกันนะครับอยู่แถบ ทวีปยุโรปที่ผมเว้าไปแล้วนะครับจะได้ข้อมูลมาประมาณนี้นะครับที่นี่นะครับผมก็จะสอบถามเพื่อนอีกคนนึงนะครับที่ ไปเฮ็ดงานอยู่เกาหลีนะครับเกาหลีก็ อาจจะ เพื่อนบอกว่าอาจจะส่งได้นะครับส่งได้แต่ว่าอาจจะเป็นการส่งไป ฝากไปต้อนหรือว่า ส่งไปใน เป็นของฝากนะครับเป็นพัสดุเป็นหยังไปนะครับแต่ว่าถ้าอาจจะส่งเป็นการส่งออกนะครับมันก็จะต้องมีอย.รับรองนะครับซึ่งอย.นั้นเราบ่ได้บ่ได้รับรองเองนะครับมันก็จะเป็นเรื่องของ องค์การอาหารและยา กับประมาณนั้นนะครับที่เขาจะมีการรับรองแล้วก็มีรายละเอียดต่างๆอันนั้นจะจะบ่ลงรายละเอียดนะครับอันนั้นก็จะเว้าใน ฐานที่เข้าใจนะครับซึ่งนะครับก่อนจะได้อย.นะครับมันก็จะมีขั้นตอนหลากหลายวิธีหรือหลากหลายขั้นตอนนะครับก่อนที่จะไปฮอดถึงตรงนั้นนะครับสิ่งที่ผมเว้ามาทั้งหมดนะครับ ผมก็จะสรุปคร่าวๆนะครับว่า อาการส่งออกนะครับ ที่เว้ากันนะครับว่าจะเลี้ยงหนูหรือว่าเลี้ยงหนูส่งออกต่างประเทศนะครับคำคำนี้ใน ส่วนตัวผมแล้วนะครับมันอาจจะเบิ่ง ว่ามันไกลไปจักหน่อยนะครับแต่ว่าการที่เฮาเป็นการส่งไปเพื่อ บริโภคหรือว่าเป็นของฝากของต้อนนะครับหรือว่า เพื่อนฝูงนะครับหรือว่าญาติพี่น้องนะครับที่อยู่ต่างประเทศต่างต่างแดนอาจจะ ส่งไปขายเล็กๆน้อยๆ สามสี่ โลตามที่น้ำหนักเขาให้เขาได้หรือว่าเป็นสัตว์ ที่ เขาให้นำเข้าในประเทศนะครับมันก็จะสามารถ ส่งได้ในบางประเทศในบางกรณีนะครับอันนี้ก็จะเว้าในละ ใน ฐานที่เข้าใจหรือว่า เว้าในส่วนที่ผมสอบถามข้อมูลของเพื่อนนะครับที่อยู่เกาหลีแล้วก็อ้ายเพื่อนนะครับที่อยู่แถวทวีปยุโรปนะครับ ผมก็จะได้ข้อมูลมาประมาณนี้นะครับ สรุปแล้วนะครับบางครั้งนะครับเราก็จะมองในพื้นฐานของความเป็นจริงมองพื้นฐาน ในเหตุและผลนะครับก็จะเว้ากันให้ให้ฟังนะครับจะจะเว้าสู่การฟังนะครับในกรณีที่การเลี้ยงหนูส่งออกต่างประเทศนะครับ ซึ่งณปัจจุบันนะครับก็จะเป็นการเลี้ยงหนูส่งเพื่อเป็นของฝากหรือว่าส่งขายเป็นการบริโภคอาจจะบ่หลายนะครับอาจจะ สองถึงสาม โล สามถึงสี่ โลก็แล้วแต่น้ำหนักที่มันจะเข้าไปได้นะครับที่นี่นะครับเพื่อนก็บอกว่ามันก็จะมีขายอยู่ในร้านไทยนะครับอยู่ในเกาหลีนะครับแต่ว่าบ่รู้ว่าอาจจะส่งไปหลายหรือน้อยก็บ่รู้แล้วก็จะส่งไปในลักษณะใดอันนี้ผมก็จะ บ่บ่บ่รู้ข้อมูลนะครับ ที่ผมสอบถามมาก็จะประมาณนั้นคร่าวๆนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับสิ่งที่ผมเว้าให้ฟังนะครับมันก็จะเป็นทั้งแง่คิดแล้วก็ ทั้งขอแนะนำนะครับในคลิปคลิปเดียวนะครับบ่ได้จะมาโจมตีหรือว่าพาดพิงผู้ใดนะครับแต่ก็มาเว้าให้ฟังในข้อมูลนะครับที่มันเป็นประโยชน์หรือว่ามีประโยชน์นะครับให้ท่านที่ ติดตามหรือว่ารับชมทางช่อง YouTube ของผมนะครับ ในตัวผมเองแล้วผมก็เลี้ยงหนูคือกันนะครับสำหรับสิ่งใดที่ผมเว้ามันบ่ถูกหรือว่าฟังแล้วมันบ่สบายใจนะครับก็ขออภัยไว้นะครับ ฟังเอาแต่สิ่งที่มันมีประโยชน์มัน มีสาระนะครับเก็บไปแล้วก็คิดแล้วก็วิเคราะห์แล้วก็แยกแยะแล้วก็นำไปต่อยอดในธุรกิจของท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ